สวัสดีค่ะพบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ วันนี้ดูน้องวาเลนไทน์คึกคัก พ่อควาน ของพี่มาริโอมาเยี่ยมแม่ดาวรุ่งนะคะ มาเยี่ยม คุณแม่ดาวรุ่งนะคะพ่อควาน หนุ่มมาริโอแฟนเด็กของแม่ดาวรุ่งนะ แฟนเด็กของแม่ดาวรุ่งนะคะพ่อควานมาเยี่ยมแม่ดาวรุ่งนะคะ มาดูว่าแม่ดาวรุ่ง มี ลูกน้อยๆในท้องนะคะ พ่อมาริโอจะได้ลูกน้อยแล้ว ควานขวัญนะคะพ่อควานของพี่มาริโอนะ พ่อควานแฟนเด็กของแม่ดาวรุ่งนะ <laughs> ดูเด็กน้อยวาเลนไทน์ก็ทักทายใหญ่ โอ้ทักทายใหญ่เลย ทักทายใหญ่เลยครับ ทักทาย พ่อขวัญใหญ่เลยโอ้โห จับดูสิ เป็นงาหรือเปล่า <laughs> จับดูสิเป็นงาหรือเปล่าพ่อพลไม่อยู่นะวันนี้พ่อพลไปตัดต้นไม้อยู่ โอ้ดูทักทายดูทักทายกันใหญ่เลย สงสัยจะคิดถึง เพราะว่ามาอยู่บ้านก็ 4-5 เดือนแล้วคิดถึงกันละ เอาเป็นยังไง เป็นยังไงวาเลนไทน์ คิดฮอดบ่จำกันได้บ่นั่นน่ะ ฮะจำกันได้บ่ ครูฝึกนะครูฝึกน้องวาเลนไทน์ หัดให้น้องวาเลนไทน์กวักกวัก <laughs> กวักกวัก bye bye นี่คือครูฝึกน้องวาเลนไทน์ กวักกวัก bye bye สุมือนี่ถนัดคักเลย อันเห็นกล้วยว่าไดเด้จังสีเลยขวัญ เห็นกล้วยกวัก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 จำขนาด ดูดูดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเฮ็ดจังใดนี่อยากหยอกให้คิดฮอด ฮะ คิดฮอดบ่นี่แบบนี้ พ่อพลไม่อยู่เด้วันนี้พ่อพลไม่อยู่เด้ เบิ่งคุณแม่ดาวรุ่งขวัญไม่เบิ่งข้างหน้าวะ
เบิ่งแล้ว มันไปแต่หัวมัน
คุณแม่ดาวรุ่ง คุณแม่ดาวรุ่งท้องใหญ่เหมือนตอนมีน้องวาเลนไทน์เลยนะคะ ท้องป่อง ท้องป่อง ท้องลงนี่เบิ่งท้องลง ข้างๆ คุณแม่ดาวรุ่งจะมีน้อยๆในท้อง
แล้วเราเบิ่งมันไอ้ตัว
บ่เคยจับเด้
มันเคยหัวมัน
บ่เคยจับแต่ว่าอันเบิ่งมองหัวนม
มันบวม
โอ้ยเบิ่งวะเบิ่งวะเบิ่งวะเป็นจังใดนี่ อยากให้เล่นน้ำไหน คุณแม่ดาวรุ่งจะมีลูกน้อยในท้องแล้วคุณแม่ดาวรุ่ง พ่อควานแฟนเด็กแม่ดาวรุ่งมาเยี่ยมนะ มีเบบี้ในท้อง เบิ่งเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาไหม ทำหน้าทำตายังไงคิดถึงแฟนเด็กไหม คิดถึงมาริโอไหม ฮะ นี่พ่อควานมาริโอมาเยี่ยมนะ มาเยี่ยมลูกน้อยในท้องนะ <laughs> มาเยี่ยมลูกน้อยในท้องแม่ดาวรุ่งนะ <laughs> แม่ดาวรุ่งมีแต่แฟนเด็กนะคะแม่แม่ มีแต่แฟนเด็กนะคะพ่อโอเล่ก็แฟนเด็กมาริโอก็แฟนเด็กนะคะ ดีใจไหม ดีใจไหมแม่ดาวรุ่ง ยามเช้าท้องก็บ่ยุบเด้ก็สังเกตเบิ่ง ท้องก็อยู่คือเก่าบ่ยุบปกติ
น้าดาวย่างเบิ่งมา
เป็นจังได บ่เคยจับเบิ่งจักเทื่อ
ว่ามันก็คือเก่าแล้วล่ะเห็นบ่มันขายเรื่อง
เออแม่นแม่น
เห็นบ่
มันสิต่าง
แม่นบ่
ต่างจาก ตะกี้
มันบวมตัว
แต่ว่าบ่เคยจับเบิ่งดอกสังเกตเบิ่ง ท้องนะ แต่ว่าปีหนึ่งฮู้เลยเต็มร้อย
ประมาณจะเจ็ด
ปีหนึ่งฮู้มันออกเลย
ประมาณ8-9 เดือนนี่แหละ
เนาะประมาณนี้แหละ โอ้ยเบิ่งเบิ่ง เด็กน้อยก็อยากเล่นนำ จำกันได้แล้วนะคะแม่จ๋าเนี่ยจำกันได้แล้วนะ <laughs> จำกันได้แล้ว สงสัยจะเพิ่งจำกันได้นะเนี่ยนะ
ยืมเลยว่าเนี่ย
ยืมเอาไปเลี้ยงซอยนี่อยู่พุ่นหญ้าหลาย <laughs> อยู่ที่บ้านไอ้มาริโอหญ้าเยอะเลยพ่อควานบอกว่า
ไป
ไม่เคยได้ซื้อหญ้าให้ช้างกินเลย น้องเล่น
ไปขึ้นรถ
ขึ้นรถไปเอาไปเลี้ยงช่วยกัน
เอาวาเลนไทน์
<laughs> ไปอยู่พุ่นบ่อึดหญ้าเนาะแนวมีช้างตัวเดียวมันก็สิอึด
ไปไหมที่นู่นมีญาติกินนะ
ที่นู่นหญ้าเยอะแยะไม่ต้องซื้อเนาะอยู่นี่ซื้อแต่หญ้าเลย เดี๋ยวก็ซื้อหญ้าซื้ออ้อย
ซื้อที่นู่นซื้ออ้อย
ซื้อแต่อ้อยอย่างเดียว
ดู
หญ้าบ่อึดเด้ช้างตัวเดียวเนาะอยู่นั่นเนาะ อยู่นี่เบิ่งหวะจักโต เกือบ20แล้ววะนี่บริเวณนี้นี่ในหมู่บ้านนี่
ที่นี่ไม่เหงานะโอ้เหงานะ โอ้ไม่มีเพื่อน
โอ้ไม่มีเพื่อน แต่อันนี้ออกไปไอ้อยู่ทุ่งหญ้านะเต็มเลยเพื่อน
เอามิ
โอ้ไม่มีเพื่อน
เอามิแต่งัวแล้ว
โอ้มีเพื่อนเป็นวัว
โอ้ยเบิ่งวะเบิ่งวะ
โอ้ยดูทำ
ดูทำวะเออคึกใหญ่เลยนะ
วาเลนไทน์
คึกใหญ่เลยนะ สูงขึ้นกว่าเก่าบ่
นี่พี่ กล้วยมาหวีหนึ่ง กล้วยมาหวีหนึ่ง
ไอ้มันอ้วนๆนี่นะ
ได้กินกล้วยทุกมื้อ ปุ่นนะเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหน้าเฮ็ดตา
ทำ
<laughs>
ทำอะไรอ่ะ
ดูทำหน้าทำตาจ้องมอง
วาเลนไทน์ทำอะไร
จ้องมอง เออเออเออนะเออนะ
กัดงวงตัวเอง
อืมอยากหยอก
โอ้ยโอ้ยดูทำ
อยากหยอก โอ้ยอยากหยอกแห้งเบิ่งเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดู
อู้เต้นเต้นเอาเต้นเอาเอาเต้นเออเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยเอออู้อู้ <laughs> โอ
งับไว้เดี๋ยว้งวงหลุด
เด็กน้อยอะไร โอ้โอ้โห คุณนะ อยากหยอกอยากหยอกโอ้ยยังยังค่ะ ยังอยากหยอกอยู่ค่ะดู ยังอยากหยอกกับพ่อควานอยู่เอา ยังอยากหยอกกับพ่อขวัญอยู่ใช่ไหม ฮะ ไปหาพี่โอไหมนี่ วาเลนไทน์ไปหาพี่โอไหม ไปกับพ่อขวัญเลยเด้อนั่งรถไปเลย
เดี๋ยวป้าขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงเลย
<laughs> เอาเอาเอาเบิงเบิงอยากหยอกอยู่บ่เศร้าเออเด็กหน่อยนี่แหม ห่างกันก็บ่ได้ติดกันคักขนาดเลยเดี๋ยวนี้ พาไปอาบน้ำอยู่หน้าบ้านวังหันนี่ฮ้องหากันว่าซั่น
ห้องหาแม่นะ
ฮ้องหาแม่ติดกันคัก โอ้ยเบิ่งวะเบิ่งวะเบิ่งวะ โอ้ยยังไงดีเอาจะยังไงดีนี่ กัดมือเจ้าของแล้วบัดนี้เอา กัดมือตัวเองแล้วเด้อวันนี้เอาขาหลังขาหลังเด้อ <laughs> ขาหลัง <laughs> เอาเอา ดีใจบ่วาเลนไทน์ดีใจ ดีใจบ่
ซื้อยาเส้นนะเรา
ซื้อยาบ้านตะกลาง
เขาขายเป็นไรอยู่ไหน
นี่ไปซื้อ6,000
จักไร
บ่ฮู้จักไหลเหมาเอาน่ะ6,000นั่นน่ะ ใกล้เบิดแล้วเหลืออีกจักรถเอง เดี๋ยวก็ได้ซื้อใหม่อีก
อ้อยปลานึงก็จะขายอยู่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะทักทายทักทายค่ะ
ผมซื้อประมาณ นายประมาณเดือนละ3 ตัน 500วะ
3 ตัน
อ้อยกรอบเลย
แม่นบ่ เอาคือสิได้ถูกแท้ คือบ่บอกกันแหน่มีอ้อยถูกๆพอให้ได้กินนำแหน่ เนาะวาเลนไทน์เนาะมีอ้อยถูกๆก็ เอามาให้อันน้องน้อยในท้องกินนำแหน่ <laughs> ได้ยินไหมอ้อม
ฮะ
มีอ้อยถูกๆก็เอามาให้น้องน้อยในท้องกินด้วย
มีมาแล้ว
อะไรอ่ะ
ที่ซื้อ500อ่ะยังไม่หมด เดือน
ให้น้องน้อยในท้องแม่ดาวรุ่งกินด้วยหน่อยเนาะแม่ดาวรุ่งเนาะ แต่กินอ้อยดีดี
โอ้โอ้ได้บัวหิมะแล้วโอ้ไม่เอาอ้อยโอ้เขี่ยอ้อย
กินอ้อยดีมากเลยแม่ดาวรุ่ง
บางวันก็คว่ำกะละมัง
คุณนะ วาเลนไทน์ก็โอ้โหดีใจมากเลยค่ะ มีพ่อควาน มาเยี่ยมแม่ดาวรุ่งดีใจมากเลย ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า